22 ธันวาคม 2564 นายสัมฤทธิ์ เลียงประสิทธิ์ พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ร่วมนำเสนอผลงานการจัดนิทรรศการในการประชุมวิชาการ เพื่อเผยแพร่ผลงานขององค์กรปกครองท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณ 2564 ประเด็นหัวข้อ นวัตกรรมท้องถิ่นไทย ก้าวไกลสู่สากล ณ ห้องแกรนด์บอลรูม ชั้น 4 โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพมหานคร ข่าวสำนักปลัด 19 ธันวาคม 2564 นายสัมฤทธิ์ เลียงประสิทธิ์ นายก อบจ.สตูล นายอดินันท์ ปากบารา รองนายก อบจ.สตูล นายวิชิต แซ่ลิ่ม นายกเทศมนตรีตำบลกำแพง พร้อมด้วยคณะศิลปินจิตอาสาชุมชนละงู สตูลสตรีทอาร์ต ร่วมในการต้อนรับ ดร.ถวิลวดี บุรีกูล พร้อมคณะจากสถาบันพระปกเกล้า เข้าเยี่ยมชมภาพวาดฝาผนังศิลปะชุมชนละงู ในเขตเทศบาลตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล 29 ธันวาคม 2564 นายสัมฤทธิ์ เลียงประสิทธิ์ นายก อบจ.สตูล ร่วมลงพื้นที่รายงานข้อมูลแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล นายเอกรัฐ หลีเส็น นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูล นาวาตรีหญิงโนสมา หลีเส็น นายอำเภอละงู นายแพทย์ สสจ.สตูล เจ้าท่าส่วนภูมิภาคสตูล ประชาสัมพันธ์จังหวัดสตูล เพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินการคัดกรองนักท่องเที่ยว และการให้บริการนักท่องเที่ยวประจำท่าเทียบเรือปากบารา ให้เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงการสาธารณสุข สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 หลังจากเกิดการระบาดของเชื้อไวรัสโควิดกลายพันธุ์ชนิดโอมิครอน ข่าวสำนักเลขานุการ ผู้บริหารต้อนรับคณะจากสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 6 นำโดย ดร.ธีรพงษ์ เพชรรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 6 พร้อมด้วยคณะติดตามในพื้นที่จังหวัดสตูล นำโดยนาวาตรีหญิงโนสมา หลีเส็น ผอ.สวท.สตูล นายจรัส บำรุงเสนา ประชาสัมพันธ์จังหวัดสตูล ในวันที่ 16 ธันวาคม 2564 ณ ห้องรับรองนายก อบจ. สตูล ชั้น 2 ข่าวกองช่าง 15 ธันวาคม 2564 กองช่าง อบจ.สตูล นายนันทวี ธีรชาติอนันต์ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างและซ่อมบำรุง ลงพื้นที่ตรวจสอบปัญหาคูระบายน้ำตัน ถนนบ้านสะพานแร่ บ้านป่าเสม็ด ตำบลท่าแพ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล สาเหตุเกิดจากดินอุดตันท่อระบาย 28 ธันวาคม 2564 ฝ่ายก่อสร้างและซ่อมบำรุง กองช่างนำเจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติงานทำความสะอาดณบริเวณบ่อน้ำพุร้อนทุ่งนุ้ย เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดให้บริการบ่อน้ำพุร้อน ข่าวกองสาธารณสุข อบจ.สตูล ร่วมบูรณาการกับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรา เพื่อติดตั้งทุ่นในแหล่งดำน้ำชมปะการัง ต้อนรับนักท่องเที่ยวเมื่อวันที่ 13-19 ธันวาคม และวันที่ 23-29 ธันวาคม ณ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรา และหน่วยงานเครือข่ายร่วมติดตั้งทุ่นจอดเรือ และทุ่นแนวเขตอนุรักษ์ บริเวณจุดชมปะการังธรรมชาติในเขตอุทยานแห่งชาติทางทะเล ในพื้นที่จังหวัดสตูล ข่าวกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ 17 ธันวาคม 2564 ณ ห้องประชุมอบจ.สตูลชั้น 2 ฝ่ายติดตามและประเมินผลจัดการประชุมคณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่นครั้งที่ 5/2564 โดยมีนายสุรักษ์ ตินสกุลเป็นประธานในการประชุม ข่าวกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนนิคมพัฒนาผัง 6 ภาคใต้ กิจกรรมการพัฒนายกระดับทางการศึกษา การพัฒนานวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออก เขียนไม่คล่องของนักเรียนประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 2 รุ่น รุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 14-15 ธันวาคม รุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 25-26 ธันวาคม โดยมีวิทยากรจากสำนักงานศึกษาธิการภาค 7 หัวข้อในการบรรยาย การสอนภาษาไทยในระดับปฐมวัยแบบองค์รวม การพัฒนาทักษะทางภาษาสำหรับเด็กปฐมวัย การสอนภาษาไทยอ่านคล่องรู้ความ พัฒนาทักษะการอ่านคล่อง ข่าวกองสวัสดิการสังคม 16 ธันวาคม 2564 นายทวีศักดิ์แก้วสลัม รองนายกอบจ.สตูล นางจรูญชมพูทอง ผอ.กองสวัสดิการสังคม พร้อมเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ลงพื้นที่ตรวจรับงานจ้าง ตามโครงการจัดทำและจัดวางซังเชือก เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่ง ณ โฮมสเตย์บ้านท่าข้ามควาย ตำบลนาทอน อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล ข่าวกองการเจ้าหน้าที่ 28 ธันวาคม 2564 นางชารีดะโสภีชำนาญการ เจ้าพนักงานประชาสัมพันธ์ชำนาญงาน เข้ารับรางวัลสมาชิกเครือข่ายบวรดีเด่น เพื่อเชิดชูเกียรติประจำปี 2564 ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสตูล โดยมีนายชาตรี ณ ถลาง ปลัดจังหวัดสตูล เป็นผู้มอบรางวัล